สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการปอกมะพร้าวเดี๋ยวจะเอา มะพร้าวเนี่ยที่ได้คั้นเป็นน้ำกะทินะครับสำหรับทำการทำขนมสำหรับวันนี้นะครับดูเทคนิคการปอกมะพร้าวนะครับ เริ่มต้นจากเพื่อไม่ให้ปอกยากนะครับเริ่มต้นจากเรา ปอก ด้านเขาเรียกอะไรด้านท้ายเลยครับด้านท้ายของมะพร้าวก่อนอันนี้เป็นมะพร้าวที่แก่แล้วนะเหมาะแก่การนำเอาไปคั้นเป็นน้ำกะทินะครับ จังหวะนะฮะจังหวะในการนั่งปอกเห็นไหมครับคนไทยในอดีตนะฮะ เวลาปอกมะพร้าวนะ ถ้านั่งเราก็ต้องได้จังหวะนะครับ แล้ว <coughs> ก็ สับลงไปด้านท้าย เพื่อไม่ปอกยากนะพร้อมกับหมุนเราก็หมุนไปนะครับ มือซ้ายหมุนนะครับเพื่องัด เรียบร้อย ถ้าปอกหลายลูกก็เหนื่อยนะไม่ค่อยได้ปอกนะแล้วก็ นะครับสับตรงนี้นะครับเพราะเวลางัดเนี่ยมันจะมีร่องมันจะงัดง่ายนะครับ เห็นไหมเขาเจาะลงไปแล้วก็มือซ้ายมือขวาเจาะมือซ้ายก็งัดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับออกอย่างง่ายได้ไหมครับ ใช้ขวานนะใช้ขวานในการปอก ไม่มีพลานะครับวันนี้ เหนียวครับ เหนียวมาก
พ่อทำไมพ่อไม่จอดตรงเนี้ย
โอ้โห เหนียวครับ นี่ครับค่อยๆเฉาะลงไปฮะ เหนียวงัดยากครับมะพร้าวแห้ง จะปอกยากเล็กน้อยไม่มี พลาฮะใช้ขวาน นี่งัดมา เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นมะพร้าวที่งอกเนี่ยเอาไปเพาะได้แล้วแบบนี้นะครับจะมีหัวจุกข้างในมันจะมีจาวอยู่นะสำหรับวิธีการผ่ามะพร้าวนะครับ ไม่ใช่จะผ่าตรงไหนก็ได้นะครับเราต้องดูตามันก่อนเห็นไหมครับตรงนี้เราจะต้องผ่าร่องนี้นะเอาขวานหรือ พลานะ ตีลงไปนะมันจะแตกเป็นสองส่วนไม่ใช่ เราไม่ได้ตีตรงนี้นะไม่ได้ตีตรงนี้นะเราต้องเห็นตาตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับเวลาผ่าเราต้องผ่าตรงบริเวณตรงนี้นะมันถึงจะแตก ลูกนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับเราต้องผ่าร่องนี้นะ ระหว่างตรงนี้ตรงนี้กึ่งกลางตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มีน้ำจะมีจาวด้านในเห็นไหมครับจาวมะพร้าวนะเป็นสารอาหารสำหรับเลี้ยงต้นมะพร้าวนะครับให้เจริญเติบโตอันนี้เป็นจาวมันก็จะผ่ามาสวยงามเห็นไหมครับเป็นสองซี่เท่ากันนะครับเราต้องผ่าตรงนี้นะครับร่องระหว่างกึ่งกลางร่องเนี้ยเราก็ตีลงไปนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตรงนี้นะครับใช้สันของมันก็ได้นะครับ มันจะมีน้ำข้างในน้ำออกมาเนี่ย เห็นไหมครับ แค่นี้ก็สำเร็จนะครับ นี่นะครับ ผ่าได้ครับปึ๊บ อุบผ่าเป็นสองซี่ แล้วก็งัดออกมา สวยงามเห็นไหมครับสวยงามมีจาวข้างในด้วยกินอร่อยนะ เดี๋ยวแงะจาวออก เห็นจาวมะพร้าวไหมลูก
เคยเห็น
นี่เคยเห็นที่ไหนจาวมันนี่จาวมันเนี่ยมันเป็นอาหารสายสำหรับเลี้ยงต้นอ่อน กินได้อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ
เหมือนฝรั่งเหมือนฝรั่ง
อยู่ในตู้กับข้าวกันอยู่ในตู้กัน
เหมือนฝรั่ง หวานไหมกรอบไหม
กรอบ
นี่ฮะ หวานอร่อยกรอบครับนี่ยังเล็กอยู่ถ้าโตกว่านี้มันจะไม่อร่อยแล้วครับ
จะเอาไปขูด
อันนี้อร่อยพอดีเลย